สุดยอด
อื้อหือ
นะครับตัวนี้ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดนะครับหรือว่าหจก.ธนากรฟิชชิ่งคอคน
อื้อหือ ทำไมมาบ่อยจังเลยวันนี้
อุดรธานีนะครับ ทำไมถึงมาบ่อย
อ่ะฮะ
สินค้าเราล้นรีวิวแล้วครับตอนนี้
อื้อหือไม่ทันเลยนะ
ตัดต่อแทบจะไม่ทันนะครับแล้วก็ผลิตก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับ
เย็ดเข้
<laughs> ขายดีชิบหายขายดีชิบโป่งเลยนะครับวันนี้นะครับผมมีสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงอยู่ของประชาธิปไตยของมนุษยโลกใบนี้นะครับ
มันเกี่ยวหรือเปล่าเฮ้ย
เอาถ้าหนูมันเยอะ ข้าวปีหน้าก็ไม่มีกำไรไง
อ๋อเพราะว่าหนูกินเนาะ
ใช่นี่คืออุปกรณ์ล่าหนูที่ดีที่สุดในโลกและจักรวาลใบนี้นะครับ ปืนหน้าไม้ยิงหนูไม่ใช่ยิงปลานะครับตัวนี้เขาเรียกว่าผาสั้นนะครับ
ผาสั้น
แต่ก่อนเขาจะออกแบบมาเป็นลูกไม้ไผ่นะครับลูกไม้ไผ่นะครับมันก็ดีแต่ว่ามันทำยากกว่าจะได้แต่ละลูกเหลาไม้ไผ่มาไปตีหัว แล้วมาเหลาตูดนะครับกว่าจะได้แต่ละอันแต่ว่าตัวนี้เป็นลูกเหล็กสำเร็จรูปเลยนะครับ ลูกเหล็กตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ก่อนส่งนะครับผมจะพ่นเป็นสีเอาสีอะไรมาค่อยมองเห็นตอนคืนสีส้ม
สีส้ม
เดี๋ยวผมจะพ่นเป็นสีส้มสะท้อนแสงก่อนส่งให้นะครับตัวนี้นะครับสีส้มสะท้อนแสงแบบไหนอ่ะมีตัวอย่างไหม นี่คือตัวอย่างของมันนะครับนะเดี๋ยวผมจะพ่นสีนี้ให้เลยนะครับเพื่อเวลาท่านผู้ชมไปยิงผมจะพ่นแค่น่าจะครึ่งลูกหรือเปล่า ให้ช่วงเงี่ยงไปมันไม่เป็นสีนะครับเผื่อหนูมันตกใจแล้วพ่นหมดเลยไหม
อืมหมดเลยก็ได้
เอาหมดเลยก็ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะพ่นสีส้มสะท้อนแสงให้หมดนะครับนะ
หมดเลยก็ได้ อืม
ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเหมาะ กับการนะครับยิงหนูมากๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับใครชอบไปเขาเรียกว่าไปไต้ปลายามคืนนะครับ
ไตปลา
หรือว่าไปส่องปลาตามริมฝั่งกลางคืนนะครับจะมีปลาช่อนปลาบูปลานิลปลาหมอมีหมดทุกปลาแหละอะไรนะเอี่ยนก็มี
อืม เอี่ยนก็มีปลาไหล
ปลาไหลนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะ
<laughs> เอี่ยน
ก็คือปลาที่มันนอนตามริมฝั่งนะครับตัวนี้จะเหมาะมากนะครับนี่ใกล้ๆเลยบางคนไป ส่องใช่ไหมแต่ก่อนเนี่ยเราต้องใช้เขาเรียกว่าฉมวกนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับตัวนี้เลยนะครับ เล็งนะครับกะระยะ หักเหของน้ำก็ปุ๊บแล้วก็ยิงเลย
ยิงได้เลย
นะครับตัวนี้แจ๋วมากๆนะครับฝากไว้เลยท่านผู้ชมตัวนี้นะครับผมนะผมออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับปีกตัวนี้ตัดเองนะครับนะเป็นปีก mini heart นะครับโอ้มินิธรรมดา
ฮะ mini heart เห รอ
mini heart แบบไหนอะ
mini heart อะไรวะ
mini heart อ่ะ
ไม่เคย
นี่คิมิโตโนะ
อ๋อ
君の虜になってしまえばきっと。
ตัวนี้นะครับออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าไม้จะเป็นไม้รวมๆนะครับตัวนี้ไม้ยางนา ยางนาสะเดา
สะเดา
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 อันนี้ไม้อะไรไม้ประดู่นี่จะเป็นไม้ประดู่
ไม้ประดู่
ป๊าดสวยงาม
นะครับทำเป็นไม้รวมๆมานะครับท่านผู้ชมนะล้วนแล้วแต่เป็นไม้ที่มีน้ำหนักนิดนึงนะครับเพื่อความแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้เดินล่องเป็นลูก5มิลมานะครับนะตัวนี้ระยะหวังผลไม่เกิน5เมตรนะครับระยะหวังผลไม่เกิน5เมตรอ่ะ3 เมตร4เมตรเนี่ยพอดีนะครับยิงหนูนะครับในระยะนี้แหละท่านผู้ชมนะถ้ายิงหนูยิงปลาเกินนี้ไปแล้วมันจะเพี้ยนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าลูกดอกเขาค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะครับ
อืม
สิ่งที่ได้ไปนะครับใน1ชุดจะมีลูกดอกแถมนะครับไกเซฟนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นเหล็กลมดำนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็พานท้ายแข็งแรงทนทานนะครับมาพร้อมกับยาง mini shot นะครับตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับการนะครับยิงก็ประมาณที่ผมว่านะครับไม่ไกลจนเกินไปนะพอดีเดี๋ยวผมท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับแล้วผมก็ได้ไปไต้หนูแล้วนะครับ
ไตหนู
หรือว่าไปส่องหนู
อือหือ
ยามกลางคืนนะครับนะ
ขาวไหมหนูหนูขาวไหม
วันนั้นก็ไม่ขาวไอ้เหี้ย
หนูขาวไหม ไม่ขาวอ่ะ
หนูมีขนว่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> ชิบหายละ
นะครับแล้วก็วิธีถอนขนนะครับถอนขนหนู
เฮ้ย
ถอนขนอีหนูนั่นแหละนะครับ
ตอนคนนี้หนู
โอเค
ต้ม
ต้มมาเทียน
ได้ถ่ายไหมวันนั้น
ถ่ายต้มเทียนต้มเทียน
เราได้ 2ตัวนะครับตอนแรกนะครับตอนแรกอ่ะติด อะไรนะ บ่วงหรือเปลาติดบ่วงนะครับติดบ่วงและอีกตัวหนึ่งเราก็ยิงได้นะครับวันนั้นเราไปนะครับน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วแหละแต่ว่ายังไม่มีเวลารีวิวเลยนะครับวันนี้นะครับผมได้มานำเสนอเลยตัวนี้ท่านผู้ชมนะถ้าใครชอบไปส่องปลา
บ่วงบ่วงบ่วง่
ส่องกบก็ได้นะกบตอนกลางคืนนี่ ตัวนี้ก็ยิงได้เหมือนกันนะครับส่องปลาส่องกบนะครับหรือว่าไปยิงหนูตอนกลางคืนนะบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มมากๆนะครับในราคา 1,300 บาท
เฮ้ย1,300 บาท
จริง
คิดกี้
สุดยอด จัดไปท่านผู้ชม 1,300 บาท รูปทรงนี้ option นี้ใช้งานได้จริงอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราจะลองรีวิวยิงขวดน้ำให้ดูนะครับ ประมาณระยะ 4-5 เมตรนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปดีกว่า ผมอ่ะไปทดลองใช้มาแล้วนะครับ ใช้ยิงหนูนะครับ ไปแอลหนู ผมทำไม่เป็นหรอกไอ้ดูดจุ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 ดอะไรเหมือนเขาอะนะ
แอลหนู อือหือ ชอบดูดอย่างอื่น
ชอบดูดดีกว่านะครับ ผมไปดูดมือตัวเองนะครับ
เฮ้ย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 โดนแบนแน่
ตัวนี้นะครับ ก็คือ ไปดูนะครับวิธีการ พี่นะครับพี่คนที่มาทำงาน งานพันท้ายให้ผมเนี่ยเขาทำเป็นนะครับผมก็เลยไปยืนโง่ๆแล้วก็ยิงเฉยๆนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมนะบางทีหนูอ่ะเวลาเขาแอลนะมันจะออกมานะท่านผู้ชมมันจะวิ่ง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 ตามร่องที่มันเคยวิ่งวิ่งวิ่งแล้วปุ๊บเขาจะดูดปากแล้วเขาจะ อย่างเงี้ยมันจะหยุดนะครับท่านผู้ชมผมก็งงเหมือนกันเขาเลยชี้ให้บอกให้ผมยิงเขาเลยชี้อยู่อย่างนี้นะครับแต่ผมไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมเห็นแต่ตอนมันวิ่งวิ่งออกมาปุ๊บแล้วก็เข้าไปในรูแล้วจังหวะที่มันออกมาที่เขาทำปาก อย่างเงี้ย ไม่ใช่ไรหมานะ <laughs> อันนี้เขาเรียกให้หนูหยุดนะผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะครับก็หยุดเขาก็ชี้ว่าอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นนะครับเขาชี้ไฟให้ผมยิงผมก็ยังมองไม่เห็นอยู่ดีนะครับผมนะสุดท้ายแล้ว ก็มองเห็นอ่ะเขาบอกหลายทีนะครับกว่าผมจะมองเห็นก็ยิงโดนนะครับท่านผู้ชมนะถือว่าประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูการ ยิงนะครับใส่ขวดน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดไปดูตอนที่ผมไปใช้งานจริงๆแล้วก็ถอนขนหนูให้ดูนะครับในราคา
ล่าหนู อือหือ
1,300 บาทตัวนี้เลยนะครับ
เย็ดเค
ไป่ะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะพัฒนาสินค้าดีๆ ที่มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับคุ้มต่อราคา และก็นะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมซื้อไปไม่ต้องลองผิดลองถูกเดี๋ยวผมใช้ให้ดูก่อนนะครับคือท่านผู้ชมรู้ว่าซื้อไปแล้วจะได้ผลลัพธ์ยังไง จะไม่เสียเวลาในการทดลองใช้นะครับท่านผู้ชมนะคือซื้อไปท่านผู้ชมรู้เลยว่าจะต้องไปใช้แบบไหนก็คือโป๊ะเลยใช้ได้นะครับผมนะ
ใช้ได้เนาะ
ไปแล้วบ๊ายบายนะครับมีหลายทรงซูมให้ดู
อ่ะขวดเอาไปยิงไง
โอเคเดี๋ยวเราไปยิงนะครับผมนะตัวนี้เลยนะครับซูมเลยท่านผู้ชมดู นี่
สุดยอด
สุดยอดครับ
ไป
ไป มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาลองยิงให้ดูนะครับผมจะก้าวไปทั้งหมด5ก้าวประมาณ 5-6 เมตรนะ1 2 3 4 5ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหนูอ่ะมันอยู่ไม่เกินนี้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะนี่หนูมันจะอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย วันนั้นอ่ะผมยิงอยู่ประมาณนี้ผมจับยิงนี้ภาพเลยท่านผู้ชมนะมีมุมโกโปรด้วยนะครับ มาเดี๋ยวขึ้น safe ก่อนนะครับ แล้วก็ดึง นี่ท่านผู้ชม โอเคประมาณนี้นะครับ ลง safe ปุ๊บ เวลายิงนะครับ ก็เช็คปืนก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค เวลาเราแอลหนูครับก็ยิงประมาณนี้นะครับ
เย็ดเค
สุดครับท่านผู้ชมนะครับ
เฮ้ย
ที่สุด มาดู ก็จะ ประมาณนี้นะครับผมทะลุทะลวงนะครับกับยาง Super Shot ของเรา shot mini shot หน้าไม้ยิงปลา 1,300 บาท
ยิงหนูยิงหนูยิงหนู
ยิงหนู <laughs> ลืมโคตรคุ้มไปเดี๋ยวไปดูยิงหนูกันดีกว่านะครับยิงหนูจริงๆแล้วก็วิธีถอนขนนะครับไปเพื่อเป็นความรู้ของท่านผู้ชม very good
แจ๋ว
แก้ว
สามเสือร้าย
เรามาโฆษณาตัวนี้
คนหนึ่งถือแก้ว
อื้อหือ
คนหนึ่งถือปืนสองคน
ยกยิง ธนากร
เมื่อเกม
กันเนอร์
คนหนึ่งถือแก้ว
โอ้
วันนี้มาบุกตอนค่ำ
นี่
บุกตอนค่ำ
ฝาดมือ ผมสายธรรมะนะครับ
ใส่ทำไม
เพื่อธรรมะครับ
นี่อุปกรณ์พร้อมครับนี่ ไป เอาไปดูกัน ไฟคือฮีลงเรียนเนาะแบบนี้เนาะ
เอาเกมมาของไอ้
บอกว่าได้อยู่ไอ้เจ้า
แย่มากเลยของนี้
กิน
ไอ้เรามันแย่นะ
ลืมสัตว์แบบ
นี่350 ฮะ มันก็14 บาท ของไอ้350
มันเกือบวะ
ฮะเชื่อว่า50 บาท
โอ้โหของแท้
อีเกือ
นี่ราคา
อีเกืออีเกือนี่
นี่คือไง
อุ้ยอันนี้ อีเกือคือครับ ตัวใหญ่เหรอ
ให้เจมกดอ่านแล้ว
มายังมัน เราต้อง ไปที่หมายก่อนนะครับว่าเราจะไปแอลเขาเรียกว่าแอลหรือเปล่า
แอล
กลับไปดูปาก
ล่อหนูล่อหนู
อะไรประมาณนี้แหละครับผมมีคนทำให้
ไปล่อหนู หนูนาหรือว่าหนูคน
หนูปากแดง
หนูปากแดงนี่อ่ะ
ย่างรัดทุ่งไป เอ้าคุณก็ใคร เฮ็ดอย่างนอน อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูที่หมายนะครับที่ หัวหน้าพานนะครับ พานใหญ่ ไปดูที่หมายแล้วครับว่าจะอยู่ประมาณแถวไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงไปเข้าหมายเราดีกว่า
ว้าว
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
โอ้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโดนไหมโดนไหมโดนไหม
ครับเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไหนไหนไหน
เรียบร้อยครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้พันเขาจับก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมัน ผมไม่กล้าจับเพราะว่ากลัว
แห้งของเราครับ
อายค่ะพี่
สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอด
โอ้โห
เลี่ยนเลยครับผมเรียบร้อยครับผม นี่
เดี๋ยวเปิดไฟฉายก่อน
สองตัว ตัวนี้ผ่านแล้วตัวนี้เทสผ่านครับ
โอ้โห
นี่
เข้าเต็ม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
กระบอกสั้นนะครับผมผ่านเลยดู สุดยอดนะครับตัวนี้ เหลือตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปเทสอีกที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปหาหมายอีกที่หนึ่งนะครับ
อืม
อันนี้แอล เขาเรียกว่าแอลเนาะ ไม่นานนะครับไม่นานเพราะว่า
หนูมันเยอะ
ก็มาหยอดข้าวไว้ด้วยนะครับแล้วก็แอลด้วยนะครับมันก็เลยเข้าง่ายนะครับหนูเพราะว่าแถวนี้ดู มันเป็นป่าหญ้าประมาณนี้ครับเห็นไหม
อืม
เมื่อกี้ มายืนแอลอยู่นานแต่ว่าก็ไม่เข้านะครับ มาตรงหยอดข้าวอ่ะ ตอนแรกคิดว่าไม่ใช่หนูนะครับ นี่หยอดข้าวไว้โพรงนี้ใช่ไหมที่เราที่ตอนกลางวันเราทำนี่หน้ารูเลยครับ เห็นไหม นี่รูมันเห็นไหมไปดูใกล้ๆก็ได้
ออกมาพอดีอ่ะ
ไปดู
นี่
<laughs> นี่รูมัน นะครับ หยอดไว้หน้ารูเลยหยอดตรงนี้จุดนี้นี่หยอดไว้ตรงจุดนี้นี่ นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็นี่ผลงานนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวแม่ตัวผู้ไม่รู้
ตัวผู้
ตัวผู้นะครับผมตัวนี้ก็หนูใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวไปตามดูอีกที่หนึ่งน่าจะหยอดอยู่คนละจุดเนาะ
อืม
ไปดู
จะไปดู
สำเร็จตัวนี้เหลือตัวนั้นนะครับเหลือทรงยกยิงเดี๋ยวเราจะมายิงหนูให้ดู ไปครับหมานวันนี้หมานอีหลี
แก้ว
คลิปหน้าต้องสองลังนะครับคลิปหน้า
<laughs> คลิปนี้ลังเดียว
มีลังเดียวได้แค่นี้นะครับ
ย่างเลย
เก็บ ที่สาวบ้านมันนี่ไงผิดมากเลยเนี่ย
เนี่ยสอบบึงเนาะ
ฮะจะไปมันนี่ทับทางไง
<laughs> วันนี้จะไป
ออกข้าง
ต้องไปเอาอยู่หวังใจบัว
นี่มาดูครับมาดูวิธีหลกขนประเทศใหม่ <laughs> วิธีใหม่
นี่เป็นยังไง
ต้มเทียน ต้มเทียนครับ เพราะว่าต้องได้หลกไว้เราจะลงไปยิงอีกรอบหนึ่ง ต้มเทียนร้อนๆหนูจุ่มปุ๊บน็อกน้ำเย็น
แค่มันหนูยาก
น็อกน้ำเย็นสู้จริง
แค่ว่า
นี่
มันพ่อสกูเลยนะ
ได้เห็นจังไหนครับวันนี้
หายมันเย็นคนต้องลอกออก
โอ้ลอกออกเลยบ่
นี่เป็นยังไงดิ ขันทดลอง
คนทดลอง
ขันทดลอง
เย็นไหมครับเนี่ย
รูดซิปกระเป๋า พอซิปไปรูดอ่ะ
แข็งเลย
กลาง
ลองเจีย <laughs> โคตรเท่ครับ
เท่มาก
สองตัวติดบ่วงหนึ่งแล้วก็หยอดข้าวเข้าข้าวหนึ่ง ดูวิธีแกะครับ
โอ้ยเกิน แต่ขาของดัง
เขาท่าปะ
ลองดูผมว่า
มันโคตรเยอะ
โอ้ ลีตัวนี้ โอ้คักหลาย ตัวโอ้ดีกันคู่ขี้โทเนาะ
แต่ที่เทาได้กินหนังนี่
เห็นไหม
อันนี้มันนี่ออกเรื่องหนัง ออกหนัง
หนังนะบ่
นางออกพร้อม
หนังออกความนี้
โอ้หอยยิง โอ้มันกินเขามาเลย อันนี้ยิงเขาด่างออกคอเลยตัวนี้
นี่แหละสอน
สุดยอดครับ
ยอด
โอเคยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับถ้าไม่มีท่านผู้ชมนะครับหจก.ธนากร ฟิชชิ่งคงไม่เกิดขึ้นมาถึงจนถึงทุกวันนี้อย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับนะ